ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
ดีกองละ200 บาท ก็จะได้รับเหรียญโชคดีกลับบ้านไปด้วย
ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอเทพสถิตครับ
หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญกระเบื้องให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระเบื้อง
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
เพื่อสร้างพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานณพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ชื่ออะไร
ก็ให้ทำบุญบริจาคโลงศพให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระดาษ แล้วหย่อนลงโลงศพได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะทำบุญน้ำมันตะเกียงก็มีได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือสาธุชนท่านไหนที่จะเหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาท่านอธิษฐานจิตเสกไว้ทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่นิลกาฬนาคราช
เขียนเขียนเขียน
หรือจะเป็นเหรียญโชคดีก็มี ตะกรุดพลิกชีวิตตะกรุดหนุนดวงก็มี หรือจะเป็นกำไรปีเสียขอเรียนเชิญสาธุชนเข้ามาดูเข้ามาสอบถาม หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าตู้ได้เลย หรือสาธุชนท่านไหนที่จะถวายสังฆทานก็เดินเข้ามาที่ข้างในศาลาได้เลย พระคุณเจ้ารอรับศรัทธาญาติโยม อยู่ที่ข้างในศาลาแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปไหว้ก่อนเลย รอกันรอไป แล้วไปไหว้ก่อนเลยลูกไป
หรือจะทำบุญน้ำมันตะเกียงก็มีได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือสาธุชนท่านไหนที่หาวัตถุมงคลก็สามารถเข้ามาที่ตู้วัตถุมงคลได้เลย หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานณพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ก็ให้ทำบุญบริจาคโลงศพให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระดาษ แล้วหย่อนลงโลงศพได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะทำบุญน้ำมันตะเกียงก็มีตามศรัทธา หรือสาธุชนท่านไหนที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็สามารถเข้ามาที่ตู้วัตถุมงคลได้เลย เหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาท่านอธิษฐานจิตเสกไว้ทุกองค์
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่นิลกาฬนาคราช
ประหยัดเอา
หรือจะเป็นเหรียญโชคดีก็มี ตะกรุดพลิกชีวิตตะกรุด หนุนดวงก็มี หรือจะเป็นกำไลปี่เซียะโชคดีก็มี กังหันเรียกทรัพย์ก็มี หรือจะเป็นพ่อปู่นิลกาฬนาคราชตั้งหน้ารถก็มี ครับ ขอเรียนเชิญสาธุชนเข้ามาดูเข้ามาสอบถาม หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าตู้ได้เลย หรือสาธุชนท่านไหนที่จะถวายสังฆทานก็เดินเข้ามาที่ข้างในศาลาได้เลย พระคุณเจ้ารอรับศรัทธาญาติโยม อยู่ที่ข้างในศาลาแล้ว
เดี๋ยวพลาสติกนี่กันขอแวะเที่ยว นมัสการหลวงปู่ครับ หลวงปู่นิลกาฬนาคราช บ่อน้ำแห่งนี้ ดูบ่อน้ำก่อนดูบ่อน้ำก่อน
ก็จุดธูปต้องเอาธูปที่ไหนวะเนี่ย
ขอเรียนเชิญสาธุชน
ก็นี่ทูบอยู่นี่ไหม
ขอพรพ่อปู่นิลกาฬนาคราช
มันต้อง9 ดอกไหม
สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ตามแต่กำลังศรัทธาบายศรี
ใช่ไหม ดูสิกี่ดอกดูให้หน่อย
ไม่รู้สิ
ก็มีให้บูชา เมื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็จะได้รับผ้าแดงหนึ่งผืนให้เขียนชื่อ
เนี่ยทูบอยู่นี่เอากี่ดอกเอาสิ
กี่ดอก
นามสกุลลงในผ้าแดงแล้ว
เอากี่ดอก
กี่ดอก
นำไปอธิษฐานจิตหลังจากขอพรพ่อปู่นิลกาฬนาคราชองค์ใหญ่เสร็จแล้ว
บ่อน้ำตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่
ขอเรียนเชิญสาธุชนให้เดินตรงไปบริเวณข้างพระ
ไม่มีความแห้งแล้งนะครับตรงนี้
ก็จะพบกับพ่อปู่นิลกาฬนาคราชองค์ปฐม
บ่อน้ำที่จะไม่มีแห้งแล้งนะครับจะมีน้ำตลอดทั้งปี
ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางบ่อน้ำ ขอเรียนเชิญสาธุชนกราบไหว้ขอพรได้เลย
น้ำตรงนี้จะ มีน้ำทั้งปีครับ
หลังจากกราบไหว้ขอพรองค์ปฐมเสร็จแล้วขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย
ที่ปู่นาคราช ดลบันดาลให้เกิด บ่อน้ำที่นี้ขึ้นมาครับ
ร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากองละ 100 บาท
น้ำก็ใสดีนะครับน้ำใสดี
ก็จะได้รับองค์พ่อปู่นิลกาฬนาคราชองค์พระประธานไปด้วย
มีตัวปลาด้วย
หรือจะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างเจดีย์กองละ200 บาท ก็จะได้รับเหรียญโชคดีกลับบ้านไปด้วย หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญกระเบื้องให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระเบื้องเพื่อสร้างพระธาตุพระกุฏิได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณพระธาตุพระประดุได้ตามแต่กำลังศรัทธาหรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็มาทำบุญบริจาคโลงศพให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระดาษ
อะไร น้ำชุดไปแม่น้ำอ่ะ
กระเบื้องให้เขียนชื่อ
เออเออเออ
ที่แผ่นกระเบื้องเพื่อสร้างพระธาตุพระกุฏิได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณพระธาตุพระประดุได้ตามแต่กำลังศรัทธา
สอน ไปจุดตรงตะเกียงน่ะ
หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็มาทำบุญบริจาคโลงศ
ตะเกียงอะเห็นป่ะ เฮงเฮงปังปังยังลูกกินก่อนสาธุ ทำอะไรก็ขอให้ดีขึ้นดีขึ้นธุรกิจ โอ้สมรสให้รวยเฮงปังปังเลยสาธุ ปีใหม่ไทยเข้ามามีแต่สิ่งดีเข้ามาเด้อสาธุ ถ้าดวงโฮมีวาสนาผูกกันให้ได้มาหากันเด้อสาธุ อะไรลูก
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาขึ้นไปเดี๋ยวเขานั่งอยู่
นั่งนั่งนั่ง
แม่ตัวใหญ่
อะไรลูก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรตัว
เจ้าทางเอ้ยสามตัวตรงเด้อ
ก็ดีลูกจะมาหาอีกเด้อให้ลูกดีขึ้นดีขึ้น
ถูอีกมาเลย นวลโอเค
โอ้ยมุกกระจับเนาะมึงก็ค่อยนั่นดิ
แม่จำมันไว้
นั่งลงนั่งลงนะ
แม่ไอติม
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวมึงพาไปขึ้นมุกจุดก่อน
ดูกล้องให้พ่อ
อ่อนโอเค เจ้าทางเอ้ย เดี๋ยวมันดันให้เราสามตัวตรงเด้อจะกลับมาใหม่ เออเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
เย็นมากเลย ก็ดูบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้ สาธุชน ผู้เลื่อมใสศรัทธาก็ มากัน เยอะครับช่วงนี้ช่วงสงกรานต์คนก็อาจจะเยอะหน่อย ช่วงสงกรานต์ เป็นช่วงสงกรานต์ก็คนก็จะมาสักการะ พ่อปู่นิลการเยอะหน่อยครับวันนี้ นี่อยู่ด้านหลังครับ องค์ปฐมอยู่นี่ครับองค์ปฐมอยู่นี่
เนี่ยโอ้โนโนโน
ไปแล้วน้องมาดูหนอน
ไปดูหนอนไปดูหนอนกับมุกจับหนอนกับมุกไป ชิเมโจไน เห็นยัง
เลขอะไร
ไหน
ตัวสุดท้าย
ศูนย์
ศูนย์เปล่าวะ ก็ดูก่อน640ป่ะ
ศูนย์
ดูหนอน
เห็นไหมหนอนอ่ะ ศูนย์
ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันไปตาม
ศูนย์ปะ
ไปหาแม่ไป
เรามาดูหนอน
นอนไปแล้ว
มาไป
ว่าเป็นเก่าเนาะ
ศูนย์
ไป
เป็นบ่อน้ำที่ไม่แห้งครับตรงนี้เป็นอยู่ที่เนินเขา อะไรนะลูกไปกลับได้แล้วกลับได้แล้ว ไม่ล่ะ ทำไมมาพระอุ้มมา มาพระอุ้มมา เป็นไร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 ทำไม เป็นไรมาพ่อโมเอ้ยมาพ่อ เอ้ยไปมาไปไป
ถือก็เพียง
เอ้ยพ่อ ไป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  มาลูกหลานนี่แหละครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใครร้องใครร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครร้องโอ้ไม่สวยเลย ไม่หล่อเลยจะร้องทำไมร้องไม่หล่อเลย
แล้วองค์
เออ
คือของที่ไว้ที่พ่อปู่นิลกาล
ไปไป
ไปดูกังหันตัวเบลอเลย
นาคราช ก็คือการนำด้ายแดงนั้นไปผูกไว้ที่พ่อปู่นิลกาลนาคราชนั่นเอง
ไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้
ไปไปไปซื้อเดี๋ยวไปไป
หลังจากขอพรพ่อปู่นิลกาลนาคราชองค์ใหญ่เสร็จแล้ว
ไอ้อุ้ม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  เออยังไม่กลับไป
ขอเรียนเชิญสาธุชนให้เดินตรงไปเดินข้ามไป
ไอ้องค์เล็ก
ก็จะพบกับพ่อปู่นิลกาลนาคราชองค์ปฐม
องค์จำลอง
ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางบ่อน้ำขอเรียนเชิญสาธุชนกราบไหว้ขอพรได้เลย
นี่องค์จำลอง นี่องค์จำลองครับองค์เล็ก
หลังจากกราบไหว้ขอพรองค์ปฐมเสร็จแล้วขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากองละ100
จำลองมาจากองค์ใหญ่
บาท
ฮะ
ก็จะได้รับเหรียญพ่อปู่นิลกาลนาคราชองค์ใหญ่
โอ้ย ปังปังยังแห้งอยู่แล้ว
โ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาจากคุณโยมสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะ
ทำบุญนะ
เรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่เดินทางมาสักการะพ่อปู่พญานิลกาฬนาคราช